ครับ พริกกระเทียมไปแล้ว ถ่ายนี่สิล่ะ จับกล้องนิ่งๆสิล่ะ อืมกลิ่นหอมมากเลย พริกกระเทียม เวลาโดนน้ำมันร้อนๆ มาเลยครับกุ้ง ไม่ต้องแกะเปลือก ผัดแบบธรรมชาติ <laughs> เป็นแต่แซ่บ ผมเป็นเขยศรีสะเกษครับพูดไทยไม่พูดไทยผสมอีสานนะครับ พูด พูดภาษาอีสานไม่ค่อยชัดแต่ฟังรู้เรื่องทุกคำนะครับ สักหน่อย นี่ครับเครื่องปรุงของเราก็เตรียมพร้อม น้ำปลา ซีอิ๊วฝาเขียว เราปรุงแบบธรรมชาตินะครับไม่มีการ ตวง กะเอาเลย น้ำตาล หอมมากเลยครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับคือ ซีอิ๊วดำ เพิ่มความหอมและสีสันน่ากินครับ อืมพอใส่ไปแล้วกลิ่นมาเลยครับหอมมาก โอเคครับเดี๋ยวก็รอใบกะเพรามาใส่ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวมารอดูตอน เสร็จเลยนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับ ใบกะเพราครับใส่ไป อืมพอใส่ใบกะเพราแล้วหอมหอมเลยครับ นี่ครับหน้าตากะเพรากุ้งของเรา ครับเป็นไงครับน่ากินไหมครับ โอ้ย หอมมากเลยครับเด็กๆชอบกินมากเลย จะซื้อมาเป็นผัดกันเป็นประจำนะครับที่นี่ครอบครัวนี้ชอบกินกันแบบนี้ครับ ขอบคุณครับยังไงก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็พวกเราฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับเป็นทีมงานและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับบ่าวชินเขยอีสานครับผมไม่ใช่คนอีสานครับเป็นเขยศรีสะเกษแต่ พูดไทยผสมอีสานได้ครับ พูดพูดภาษาไทยชัด <laughs> แต่พูดอีสานไม่ค่อยชัดครับแต่ฟังออกทุกคำครับสวัสดีครับ